ว่าสิ่งสองตอนบ่เพคะ
ป้า หูจักว่าสิ้นสองตอนพุ่นเด้
โอ้ยเนี่ยคู่อะไร
โอ้
อุ้ยถ้าเป็นบ่ท่านเพิ่นดิ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อันใดลูก
เมื่อนี้ ลูกไปเฮ็ดวาวจุฬาขึ้นใหม่ดวงงามงามก็เลยมาอวดมาอ้างเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เฮ็ดว่าวขึ้นอีกแล้ว
พระองค์
เออก็งามอยู่ตัวนี้
ว่าจังไหน
เฮ็ดว่าวอีกแล้วบ่
เฮ็ดวาวขึ้นดีดีเด้
อันนี้
อันนี้เราพร้อมสันเอาเงินมาแป๊บนึง
เอา
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
จ้าจ้าแป๊บนึงเดี๋ยวกูซักว่าวกันแม่
แต่ละมือนี่พวกเรานี่ถ้าบ่ได้ไปเล่นว่าวนี่พวกเราอยู่บ่ได้กินบ่แซ่บนอนบ่อิ่ม
พระองค์
แม่นแล้วท่านอามาตย์
มันขึ้นดีป่ะไหมคะ
ขึ้นดีครับสนมเอ้ย
เว้ยเวลามัน
ฮะ
ขึ้นดีครับลองให้เขาชักให้เบิ่งทีละนะ
มันสันวันลมมันแหง
อ่ะ
ซักผู้เดียวก็ได้หรอกไหมคะ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ให้อามาหลอดซักพร้อม
โอ้ย
เป็นบ้าสิ
ซักว่าวแล้วซอยกันแล้ว
เอาซักซอยกันเลย
กูบ่เคยเห็นจักเที่ย
ซักลุกขึ้นนะ จะบอกยากเลยนะเสียจะบาดเนี่ย
นั่น
ลุกขึ้นซักว่าว
เอาจัดหนักเลยสนม
ตาหน้าคูหน้าคนเนี่ย
ไอ้ซักพี่สาวน้องซักพี่ซักน้องสาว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 
โอ้
ซักซักซักโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา วาวว่า วาวว่าขึ้นดอกเขาถือวาวเขาว่าซัก
มันเป็นหยัง
มันฉันว่าลงไปนอนดีกว่า ไม่ต้องซักวาวหรอก
พระธิดาอุ๋งอิง
เพคะ
ไปแลนบอลน้ำพีบอ
ไปอยี่ได้เพคะ
มือนี้ล่มดีดีได้มือนี้
แมนเพคะลมดี ดี
เออเออ
ลมบ่อยๆพัดหมอยแวะ
แน่
ว่าจะได้น้องพอลูกไปบ่
พระองค์คิดคือหม่อมฉันบ่เพคะ
ว่าจังไหนพระธิดา
คิดแนวใดลูกหลาน
พระองค์คิดคือหม่อมฉันบ่เพคะ
คิดคือกันนั่นล่ะ
เสด็จพ่อคิดคือหม่อมฉันบ่เพคะ
พระธิดาคิดหยังคิดหยัง
คิดเดียวเดียวแบบเดียวกันนั่นล่ะ
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ I love you พอแล้วเพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อันใดลูก
ลูกขออนุญาตเสด็จพ่อเสด็จแม่ออกไปเลี้ยงว่าวกับมาได้คุณยี่หล่อเพียงหล่อว่างนี่แหละพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ไปเลยติลูก
พระเจ้าค่ะ
ว่าจะได้ลองอยู่ไปบ่
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลาแต่ว่าไปนะก็อย่าอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อ
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
โอ้บ่คำดอกบ่คำดอกบ่คำดอกซักแล้วก็มาดอก
เอามาหลอดเอ้ย
อ้าว
ประกาศหาเจ้าของมอเตอร์ไซค์ในเพิ่นไปติดต่อหลังเวทีนี่เร็ว
เฮ้ย เอาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เด้อ คือสิแม่นยี่ห้อฮอนด้าได้แล้วเบิ่งกุญแจแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น
เอาติ
ยี่ห้อหยังเนาะนี่เนาะ
กุญแจยี่ห้อหยัง
ไม่เติบอยู่เด้
เอา
เขียนมันแม่
มันบ่มีดอกกุญแจยี่ห้อไม่เติมมัน เอามัน
เอ็มเอ จี
โอ้
ยี่ห้ออะไรที่บ่เคยเห็นเนาะ
กุญแจรถ ไฟบ่ฮู้ดอกแต่ว่าเป็นของผู้ใดเฮียมาเอาเด้อครับผมติดต่อรับที่หลังเวทีบัดที่นี่เดี๋ยวขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องเด้อ อ่าเป็นข้าวดีสำหรับสายหมอทั้งหลายครับ งานบ้านแคนตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีครับเอิญพี่เอิญน้องข้าวพี่ข้าวน้องไปเอาบุญน้ำกันวันที่ยี่สิบสี่ตอนกลางวันพบและสัมผัสกับใหม่พัชรีเต็มวงพูดแล้วกับกลางเว้นเนี่ยกลางคืนพบพ่อกับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ประทะมวยไทย คืนวันที่ ยี่สิบห้า กลางวันกลางวันพบพ่อกับไม่พงอุ้ยไม่พนะวะกับไผ่พงศธรอ่า สายไผ่เด้อกลางคืนพบพ่อกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์วันที่ ยี่สิบหก นี่วันที่ ยี่สิบหกบัดที่เนี่ยกลางวันรถเหตุสาวน้อยเพชรบ้านแพงจวดกันเงี้ยวๆกลางคืนกลางคืนเว้ยกลางวันนี่มีรับเชิญพร้อมเด้
ผู้ใด
รถแห่สาวน้อยมีรับเชิญนี่คือบอสโจ
โอ
จว้ดกับพี่กับน้องศิลปินรับเชิญอีก อออ
อ๋ออ๋ออหย่างเนาะ
เจ้าคุณจักว่าอออผู้ใด
อุ้ย
อ๋อขอพูดแล้วขอพูดแล้ว
ผู้ใด
อุ้ยอ้าย
อึ่งอ่าง
บ้า อุ๋งอิงรัตนพรรับเชิญตอนกลางวัน่พ่อพี่พ่อน้องย่ำกลางคืนวันนี้จวดกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสามคืนยี่สิบสี่ประชมประถมยี่สิบห้าชมระเบียบยี่สิบหกชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี พี่น้องอะไร ยิ่งใหญ่อลังการครับ
ไปลูกไปคุณแจไปซ้อมก่อนเด้
พระองค์เอ้ย ท่านเป็นเช่นนั้นม่อมฉันขอตัวไปแลกไม่ไปครับเสด็จพ่อ
ไป
เล่นไม่อีก
มันจะพาไปเรียนเบาอยู่ไหม
เกน้อยหลายหลาย
โอ้แล้วถูกไม่นาสารเลย
ประปิดห้องล่าพ่อแม่แล้วไปแลนเบาในสนามพี่น้องเอ๋ย
ฟ้า ในไกลใจกันรอยคอยหวังที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบา บ่งอเท่าให้นั่ง มอง ข้างใจนั้นแม่นอง ความเป็นพี่ ที่เคียงขวัญ หวนไปถึงกันไกล อย่าเพิ่งไป สิมา ช่วย บัดหา สวยยังมี น้อง
ปิดทองเท้านมหน่อยโอรสองค์กษัตริย์จัดกันเปรียบจุรามาไฟสนามหลวงสนามหลวงอ่อนเคยเล่นแข่งขันกันบ่ได้ขาดส่วนอมาตย์ใหญ่หน่อยในตอนนี้สืบอุรา
เรื่องเท่าไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกล ศัตรูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ห่างเธอเสมอ ปรารถนาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเธอว่าฉันรักเธอและนี่น้ำตารินรินลงมือ กระทั่งเมื่อพร้อมก็ยอมพลี ในครั้งนี้จริงจังกันก็ในครั้งนี้จริงจังกันก็พอได้ยินมีรอที่เรากันเอานางสาวสาวมือดำสาวสาวใจแก้ใส่กระทั่งที่เบิ่งน้องเย้ยโอ้เกิดเอ็มมีซ้ำน้ำรอยโอ้เกิดมีซ้ำน้ำรอยอยากท้อถอยยังมีน้องคนคนนักแรงเอาแรงใจอยู่ขอไม่ได้เราผู้เราอยู่ในวันนี้จะรอพิงเขียนไว้ของหมดยักษ์แก้หมุนสเซที่เดมือดึงอา ปัญหามากมายจะใครจะกันชักมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราบนเขาบนช่างเขา แต่ยกมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขามันนกน้อยเรายังบอกตัวแสนลำเพ็ญจะเป็นวันใจคนจนแดดก็อาพรคนเวียกจนตามตัวอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว น้องเป็นแรงใจ ขอบคุณใครแรงใจยิ่งใหญ่ขอบคุณใครแรงใจยิ่งใหญ่แรงใจรอบให้น้องแอบกับมันถ้ามีนางข้ากับพี่ละวิ่งมีน้ำเป็นใจอยากพี่ใจของนายละ หากพี่ชาย มองมา มา ขอบคุณหลายๆสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะ
ฝากพี่น้องส่งต่องานก่อนลำพีอาทิตย์ศรีอุทัย
โอ้ยนอนไอเสียงคนน้องเขาแซวกันมวนเสียงคนน้องเขาแซวกันมวนสมดเกินแต่ว่าเงินเจ้าแต่น้องเห็นแต่น้องเขาคู่เคียงกันสามตะวันตั้งหลักกินลงเป็นสุกี้มาได้สันพันหัวแกนใส่แน่นอยู่สู่เจ้ามังมีส่วนพี่สุขีทรมานก็มันหัวใจคนเอาในคนเอาเพียงเขาเอาคำขอทองสังไว้วันป่ามันก็รักนางคนนี้แต่ว่าพี่มาพี่พี่ก็ได้สตรีเป็นมาตอบกันในห้องแต่วันให้มาให้มาเหลือใจผมกันเสียงจะเดินจากไอ้เอาวันไปทนไปขอจะได้ปากตรงที่งานขอไปตั้งพ่อพี่ชายน้องวางสุขเกิดตะวันปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไม่เธอเอ่ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนางสามเคยก็เป็นเฉลยแอบมาร้องลำพัน ส่งสาวันไม่เห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนจงสุขแสนลดลืมรู้ไหมน้องว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้น